อ่ะเดี๋ยวจะมาสอนโพสต์นะ โพสต์ละคร อัดอีกรอบละ เมื่อกี้อัดแล้วก็ไม่ได้ยินเสียง ไม่รู้นี่จะได้ยินหรือเปล่าเนี่ย อืม โอเค ก็ไปที่ เนี่ย drama dot epod dot com slash wp admin นะ แล้วก็ไปที่ เมนูโพสต์ จากนั้นไปที่ add new อ่ะ แล้วเราก็จะค้างหน้านี้เอาไว้ก่อน เพื่อที่จะ ไปเอา อ่า ยู อาร์ แอล ของวิดีโอที่เราจะมาลงเนี่ย มาวางไว้ ซึ่งมันก็ แนะนำ channel ของ Youtube ชื่อว่าละคร เอช ดี ไทย ที วี นี้นะ ไปที่ youtube dot com นะ แล้วก็ search ละคร เอช ดี ไทย ที วี อ่า อันนี้ที่เป็นโลโก้อันนี้นะ จากนั้นให้ดูที่ Recent Activity ก็ได้ เพื่อที่จะ ดูที่เขาอัปโหลด ล่าสุดนะ เมื่อกี้ที่ทำผิดไปก็ไปลงครัวคุณต่อย แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะ ลอง ลง เสน่หาสัญญาแค้นตอนที่สี่ก็ได้ ก็คลิกเข้าไป พอด้วยกัน อืม แล้วก็ อ่า นี่เอาไตเติล มาปรับแต่ง คัดลอกมานะ ลบไป ดูว่า เสน่หาสัญญา ยาวไปก็ ลบออก ให้มันดูเรียบร้อยหน่อย อันนี้อะไรภาษาอังกฤษก็ลบออกไป วันที่ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ อาจจะวงเล็บไว้หน่อยก็ได้ แล้วก็ ขอเปลี่ยนตัวย่อดีกว่า จะได้ สั้นลงหน่อย จากนั้นตรงดีเทลเนี่ย ตรงที่ว่าง พื้นที่ว่างๆ ขาวๆ ใหญ่ๆ อันนี้นะ ให้ ใส่รายละเอียดอะไรก็ได้ ที่มันเกี่ยวกับ เสน่หาสัญญาแค้น อาจจะเว้นว่างไว้ก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้ใส่ไว้หน่อย อย่างเช่นคำว่าจะใส่ว่าดู อ่ะ จากนั้นให้มาดูตรง format ด้านขวา ให้ไปเลือกที่วิดีโอ แล้วก็ category นะ ดูต่อ อ่ะ อันนี้ชื่อเรื่องว่า เสน่หาสัญญาแค้นใช่ไหม ก็นี่อยู่ใน category อยู่ในหมวดหมู่ของดูละครนะ อ่า แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราจะต้องการจะเพิ่มเรื่องใหม่เนี่ย ก็ให้ไปที่ category อันนี้นะ เราไป add เอา เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกันนะ วิธี add category ทำยังไง ไปตรง category นะ นี่มันเปิดแท็บใหม่ให้ดู อ่ะ ตั้งชื่อนะ ชื่อละคร เลือก parent ดูละครย้อนหลังอย่างนี้ หรือจะเป็นชื่อรายการทีวี แล้วก็ไปเลือก parent เป็นรายการทีวีอย่างนี้นะ เราไปเลือกที่ add new category จากนั้นน่ะ มันก็จะเข้ามาอยู่ที่ตอนที่เรากำลังจะโพสต์ เราก็จะเลือกได้ มาดูที่วิดีโอ setting ต่อ เลือกวิดีโอ layout เป็น fluid อืมนะ แล้วก็วิดีโอ ยู อาร์ แอล อันนี้นี่ให้เอาจาก Youtube มานะ ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้เนี่ย อ่า ไปก๊อป ยู อาร์ แอล อันนี้มาเลย แล้วก็วางเอาไว้ อืม นอกนั้นก็วิดีโอโค้ดอันนี้คือเป็นโค้ด embed อาจจะเป็น object เนี่ย embed หรือ iframe อันนี้เอามาจากเว็บ ดึงวิดีโอจากเว็บอื่นที่ไม่ใช่ Youtube อะนะ อืม ก็ถ้าเกิดจะถามก็ถามแล้วกัน ถ้าเกิดจะโพสตรงนี้ อ่า มาดูที่แท็กต่อ แท็กนี่คือป้าย เหมือนกับว่า เอ่อ โพสต์นี้เกี่ยวกับอะไร ละครย้อนหลังใช่ไหม แล้วก็เป็นชื่อเรื่อง แล้วก็ copy เสน่หาสัญญาแค้น ใส่ไว้หรือเปล่า นี่ อ่ะ แอดเข้าไป อืม จากนั้นเราก็ publish ได้เลยครับ หลังจาก Publish ก็รอสักครู่หนึ่งให้มันหมุนหมุนหมุนไปก่อน แม่งนานชิบหาย ไม่เป็นไรนะ รอ อ่า มันจะขึ้นปุ่ม View Post ขึ้นมาเนี่ย ให้เราคลิกดู อืม นี่ก็จะมาดูโพสต์ของเรา ก็ นี่ไง detail ที่ใส่ไว้เมื่อกี้ อยู่มันจะมาขึ้นตรงนี้ อืม ส่วนดูหน้าแรกนะว่า เสน่หาสัญญาแค้นอะไรนี่เห็นไหม มันจะเอาวิดีโอรูปภาพเนี่ย capture มาให้เลย อัตโนมัติเป็นสคริปต์ของมัน อันนี้ก็เสร็จไปตอนหนึ่ง เสร็จไปโพสต์หนึ่งก็เป็นอย่างนี้